สำหรับคนบางคน เขาอาจจะเข้ามาเพียงแค่ชั่วคราว เพื่อให้เราจำเขาตลอดไป เราไม่ได้คุยแบบนี้กันนานแล้วเนาะ
พอขึ้นม.ปลายอ่ะ ก็ย้ายโรงเรียนกันเลยไม่ได้เจอกันเลยเนาะ ว่าแต่ แกอกหักเหรอ เป็นเหมือนกันไหม ตอนกลางคืนอ่ะเอาแต่นอนร้องไห้ อยากหยิบโทรศัพท์โทรหาเขาแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ว่ะ
เธอก็โดนทิ้งเหรอ
บางทีเรารู้สึกว่าเราทั้งคู่อ่ะเป็นเหมือนเพื่อนกัน มากกว่าจะเป็นแฟนกันสิ
เพื่อนพ่อมึงดีเฮียตี
เฮ้ยบู
มึงไปเลยนะ ไป
การที่เราเห็นคนที่เรารักอ่ะ ต้องไปเดินจับมือคนอื่น คนที่ใกล้ชิดกับเรามาตลอดอ่ะ ต้องไปยืนข้างคนอื่นอ่ะ แม่งโคตรเจ็บว่ะ
เปลี่ยนไปได้ไหมเหมือนเดิมได้ไหมอยากให้เรา
ก็ไอ้แค่มึงถูกทิ้งแค่เนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตมึงจะไม่มีใครแคร์นะ
ใครมันจะมาแคร์ เป็นคนไม่มีคนแคร์ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
เคียงข้างฉันเป็นวันที่ฉันและเธอ อยากให้เราชิดใกล้หัวใจแม้เธอจะรู้ความลับว่าฉันรักเธอ แม้ฉันเพิ่งบอกเธอไป ฉันรักเธอ